Audio Jungle.
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านติ้วอำเภอหล่มสักคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขอำเภอหล่มสักจัดกิจกรรมโครงการไทยหล่มบ่จมน้ำตะโกนโยนยื่นซึ่งเนื่องจากช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนเป็นเดือนที่มีฝนตกชุกและเกิดเหตุอุทกภัยขึ้นเป็นประจำทุกปีทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินซึ่งสาเหตุของการเสียชีวิตจะมาจากการจมน้ำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจึงมาให้ความรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุจากการจมน้ำเพราะพื้นที่อำเภอหล่มสักเป็นแหล่งของแม่น้ำลำธารมีแม่น้ำป่าสักเป็นแม่น้ำสายหลักที่ไหลผ่านเกือบจะทุกหมู่บ้านและพื้นที่ของอำเภอหล่มสักยังมีห้วยหนองคลองบึงหรือแม้กระทั่งสระว่ายน้ำในโรงเรียนก็สามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการจมน้ำได้เช่นกันทำให้ทุกคนมีความเสี่ยงและอาจทำให้เสียชีวิตได้ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือที่ถูกวิธีโดยเฉพาะสำหรับเด็กๆที่ยังขาดความรู้ความเข้าใจในการช่วยเหลือคนจมน้ำและไม่รู้วิธีการปฐมพยาบาลคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขอำเภอหล่มสักหรือคปสอจึงได้จัดทำโครงการดังกล่าวและส่งเจ้าหน้าที่มาสอนวิธีการเอาตัวรอดด้วยการจัดอบรมสอนทักษะการลอยตัวในน้ำสอนทักษะการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานเช่นการปั๊มหัวใจการผายปอดให้แก่ผู้นำชุมชนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาในเขตตำบลบ้านติ้วจำนวนหนึ่งร้อยคนโดยเด็กที่เข้ารับการอบรมได้ให้ความสนใจและร่วมมือปฏิบัติเป็นอย่างดี